สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปดูร้านหมูทอดร้านหนึ่งในสวนพลูนะครับผม ก็ร้านนี้จะตั้งอยู่หน้าเซเว่นสวนพลูนะครับ หน้าเซเว่นตรงตลาดนะครับ นี่ครับชื่อร้านหมูทอดเจียงไฮ้นั่นเอง นะ เป็นภาษาเหนือนะ
ทอดได้แต่เนื้อหมูเจียงไฮ้
ส่วนเมนูนะครับก็มีตามนี้เลยมีหมูสามชั้นนะครับมีหมูแหนมมีตับนะครับผม
ก็เหมือนเนื้อหมูนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่
และที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูทอดเจียงไฮ้นะครับ ครับผม แล้วตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มาคิวแรกก็ต้องรอนะครับ รอเขาทอดก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยจะขายอยู่ในซอยตลาดเลย แต่ปัจจุบันเขาก็มีรถออกมาขายแล้วนะ จึงทำให้ไม่ต้องเช่าร้านในตลาดนั่นเองนะ อันนี้ไม่มาวันไหนบ้างอะครับ ไม่มาขายวันไหนบ้าง
ไม่มาวันจันทร์วันเดียว
อ๋อ แค่วันจันทร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าไม่มีธุระก็หยุดแค่วันจันทร์วันเดียว
อ๋อ นี่ครับ เรามาดูพิกัดร้านอีกทีครับ จะอยู่ตรงข้าม เอ้ย จะอยู่ใกล้ๆเซเว่นนะ เซเว่นสวนพลูนะ อืม ตรงซอยตลาดนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว ก็ ผมสั่งอย่างละสามสิบนะครับ ก็ได้เท่านี้ครับ ไอ้ตรงกรอบๆนะ สามสิบ แล้วก็สามชั้น สามสิบ อ่า ส่วนราคาก็ตามนี้นะครับ โอเคไปแล้วครับ อืม อืม นี่มาขายทุกวันไหมครับ
ครับผมเพิ่งขายวันเกือบเดือนแล้ว
อ๋อ มาตั้งแต่กี่โมงครับ สี่โมง
สี่โมง
ไก่สิบบาท อ๋อเนื้อมันไม่มีนี่ให้เหรอครับ
นะ
ไม่มีไอ้มะ
ซอส
เอ่อ ไม่มีพวกสับปะรดพวกอะไรให้เหรอเนื้อ
อ๋อมีครับมีต้องเสียบ
อ๋อ
อ๋อเอาเอาเออเอาเอาปลาสับปะรด อันนี้ก็มีแบบนี้มีอันนี้แบบ
เอาเนื้อเหรอหรือไก่สับปะรดเขาซื้อสับปะรดให้
เผื่อลูกค้าเขาแบบไม่กินสับปะรด
ผมก็ลืมดูนะเปลี่ยนได้ไหมอะเอา
ได้ว่า
เอาแบบเอาแบบมีสับปะรดมีอะไร
เนี่ย เอานี่ เสียบนี่เสียบเสียบ
ครับ
ใส่เลยไหมหรือว่า
เอาไก่เปลี่ยนด้วยก็ได้ครับ
เสียบเสียบ
อ๋อ
เสียบ
สัปดาห์ที่แล้วข่าวสามมิติเปิดประเด็นบ่อนการพนันกลางเมืองนนทบุรี
สับปะรด ลูกค้าบางคน
อ๋อ
ซึ่ง
โอเค
แต่ที่มีครับมีส้มตำอยู่
ครับ
ไม่น้อยกว่าหกล้านบาทต่อหนึ่งหน่วยหลังจากที่มีแผนเรื่องนี้ออกอากาศก็มีประชาชนแจ้งเบาะแสทาง
อยู่ซอยแปด
ขับเวียนส่งเข้ามาเป็นระยะนะคะล่าสุดเป็นกรณีบ่อนไก่หรือว่าที่บางคนเรียกว่าสนามชนไก่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะมีบางแห่งลักลอบเปิดสัปดาห์ละหลายวันโดยไม่สนใจคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยที่อนุญาตให้เปิดได้เฉพาะเสาร์หรืออาทิตย์สัปดาห์เว้น
ตรงนี้เอาสับปะรด
เนื้อหมู
สัปดาห์ แล้วก็จะต้องไปตรงกับวันสำคัญทางพุทธ
สิบสองใช่ไหมครับ ไก่สิบบาท
ครับ
ศาสนา
อ๋อ
ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันพระแต่ว่ายังมีบางสถานที่โพสต์ Facebook ลงโฆษณาเชิญชวนบรรดาเซียนไก่รวมถึงนักพนันโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย
เอาเนื้อด้วยป่ะ
ทางผู้ร้องจึงตั้งคำถามไปถึงผู้ว่าและนายอำเภอ
เนื้ออย่างนี้เขามีเนื้อสองไม้
ว่าบกพร่องต่อหน้าที่และมีการออกตรวจตราบ้างหรือไม่ติดตามจากรายงานค่ะ
ใส่สองไม้
คม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำซึ่งตรงกับวันพระ เพื่อยืนยันว่าภาพทั้งหมดไม่ได้ตัดต่อหรือถ่ายจากวันอื่นแล้วมาอ้างว่าเป็นวันนี้
งานไม่ยอม
นี่คือกระดาษในสนามเขียนด้วยลายมือระบุวันที่ไว้ชัดเจน และนี่เป็นข้อความจากหนึ่งในผู้ร้องโดยอ้างว่าสนามชนไก่แห่งนี้เป็นของกลุ่มนักการเมืองที่มีอิทธิพลเปิดบ่อนพนันตีไก่อย่างผิดกฎหมายมานานเป็นปีโฆษณาเปิดเผยทางออนไลน์อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายเปิดสัปดาห์ละหลายวันไม่เว้นแม้แต่วันพระ ซึ่งตามระเบียบราชการจะห้ามโดยเด็ดขาดและจะเปิดได้แค่สัปดาห์เว้นสัปดาห์ โดยทางผู้ร้องบอกว่าที่นี่เป็นเซียนไก่และนักพนันจาก สื่อสามมิติเข้าไปตรวจสอบในสื่อสังคมออนไลน์พบว่าในสนามวันนี้มีหลายคนโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอเช็คอินกันอย่างเปิดเผย
โอเค
และก่อนหน้านี้ก็มีการลงโฆษณาในกลุ่มต่างๆระบุวันเวลาสถานที่ชัดเจน
เท่าไหร่ครับ
ตา
เป็นวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคม
หกไม้ครับ
นอกจากสนามในพื้นที่บางเสาธงในโฆษณายังระบุชื่อหลายสนามด้วย
ไก่จ้า
ผู้ร้องจึงขอให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อไม่ให้เป็นการ
โอเคครับ โอเคครับ จะมา โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็ หกสิบหก บาทนะครับ หกไม้ ไก่สอง หมูสอง เนื้อสองนะครับ หมูกับเนื้อไม้สิบสอง ไก่สิบบาทนั่นเอง ผมจะมาลองกินให้ดูนะครับผม แทน อันนี้เนื้อ อืม ใช้ได้อยู่นะ อืม อืม เอาไปแปดแล้วกันครับเนื้อ มันก็เหนียวๆนุ่มๆนะ นี่ไก่อะ อืม ไก่ใช้ได้ เอาไปเก้า เต็มสิบนะ หมูอยู่ไหนวะ หมูอยู่ไหน หาหมูไม่เจอมั้ง อ่า หมูเปล่าวะ อืม หมูให้สิบเลยนะ อร่อยอะ โอเคครับ ร้านอยู่ ซอยสวนพลูแปดนะครับ เดินไปประมาณเกือบสุดอะ จะอยู่ขวามือนั่นเอง คลิปนี้ก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอาเป็น ลูกเกดกับไข่ได้ไหมครับ อ่า อย่างเดียวครับ ขอถ่ายเลยนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เปิดทุกวันเลยไหมครับ
ขายทุกวันแต่ไม่ได้ขายแต่วันจันทร์นะคะ
เหมือนเห็น
เพราะว่าวันจันทร์เทศกิจไม่ให้ลง
อ๋อ วันจันทร์ไม่มาขายนะครับ
ใช่ขาย อังคารพุธอาทิตย์ ไม่ได้ลงวันเดียวคือวันจันทร์
อ๋อ ปกติอันไหนขายดีเหรอครับกล้วยเนี่ย
กล้วยกับชีสค่ะ
อ๋อ
กล้วยชีสไข่ก็ออก
โอเค
โรตีจ้า ต่อไปจะแวะก่อนได้นะคะ
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะ
โอเคครับ นี่ครับก็ได้มาแล้วนะครับ นี่น่ากินมากครับผม มา อืม อร่อยเหมือนเดิม ผมซื้อหลายรอบแล้วแหละร้านเนี้ย อร่อยสุดในสวนพลูแล้วเหรอครับ มันมีร้านเดียวด้วยนะ อืม สี่สิบบาทนะครับ สองไส้ ผมกินไปสามชิ้นแล้ว หวานกรอบ อร่อย อันนี้คือลูกเกดกับไข่นะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย